สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดปรางอวดภาพคู่คุณแม่เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนชื่นชอบมากเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวปรางเพราะนอกจากจะมีผลงานออกมาให้ติดตามกันตลอดแล้วยังเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่สวยหวานและมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยล่าสุดหลังจากที่ปรางออกมาโพสต์ภาพคู่กับคุณแม่พร้อมแคปชั่นว่า #HappyMotherDay ก็ทำเอาหลายคนเข้ามาแซวสนั่นเลยว่านี่คุณแม่หรือว่าพี่สาวกันคะเนี่ยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสวยได้แม่นี่เองคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสวยเหมือนคุณแม่ครับสวยมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสุขสันต์วันแม่นะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุณแม่และคุณลูกสวยหวานทั้งคู่เลยค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสวยถอดแบบคุณแม่เลยค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสวยทั้งคุณแม่คุณลูกเลยสุขสันต์วันแม่นะคะพี่ปรางคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุณแม่สวยมากค่ะลูกสาวยิ่งสวยหลงลูกสาวมากค่ะซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสนั่นเลยทีเดียวซึ่งหลายคนก็ชมว่านอกจากคุณแม่จะสวยแล้วยังหน้าเด็กมากอีกด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ